สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับทุกคนมาวันนี้ผมจะมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาชีวิตรอดใช่ไหม
เอาชีวิตรอดในคืนแรก
อ่าเป็น
นั่นแหละนั่นแหละ
คลิป Minecraft นะครับ ผมก็จะลงเป็นแต่ละ playlist playlist นะครับ ผมจะลงแต่ละ playlist นะครับ playlist
เพลย์ลิสต์ ยาว
เอ่อ พับ จี อี พี หนึ่ง อี พี สอง แล้วก็ Minecraft อี พี หนึ่ง อี พี สอง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ Minecraft อัปเดตไม่ใช่อะไรวะ นี่คือยี่สิบจุดหกสองวะ
ๆจุดที่
โอเค ถูกละโอเคครับเราก็ รอเพื่อนมาแล้วกันนะครับ ตอนนี้ มัน
อยู่ในไหมครับแล้วไอ้
โอเคครับอันนี้อยู่ใน Minecraft แล้วนะ โอเค อะไรเนี่ย เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างแบบครับ ครั้งนี้เราจะไม่เปิด Open Chat เลยนะครับ เราก็จะปรับเป็น normal นะครับ แชทเราไม่เปิดแล้วนะ เห็นไหม แชทเราไม่เปิดครับ เราก็จะกดเข้าเกมมาเลย
เฮ้ยเอา achievement เปล่า
ฮะ
เอาเนาะ
อะไรนะ
เอาเอา achievement ด้วยใช่ไหม
เอา achievement สิ
achievement เนาะเพื่อน
ใช่
ปราบมังกร
<laughs> มาแล้วเรารอเพื่อนเข้ามา
คิวคิวลี่กันคิวลี่อะไรตอนนี้
อ่า
มาแล้ว
เดี๋ยว จะปิดไอ้นั่นก่อนนะครับ ปิดไอ้นั่นก่อนนะครับ ไอเสียง อ่า เอ ไอ generate อะ Text to speak for chat นะครับ มาแล้ว มาแล้ว
เฮีย
อะไรบ้างอะไร
เฟิร์สฟอร์เรสว่ะ
ใช่ไง
ฟอร์เรสว่ะเพื่อน ไปเลสโกตัดไม้นะทุกคน
เกมแม่งดังมากเลย จะไม่มีเสียงอยู่แล้วเนี่ย
เสียงพระเจ้า
อืม โอ้ค้าง เอ้ย ไปที่เกมไหมเนี่ย
เนี่ย
เกม
จี
เออ เป็นคู่เกมมันแม่งทำได้ไงไม่รู้ มีเกมเดียวที่คอมสเปค กี่บาทก็ได้เล่นแบบ มันก็แหลกอะ ใช่ไหม แพงที่สุดในโลกแม่งก็แหลกอะ
เออ คอมแพงคอมแพงคอมแพงเท่าไหร่ไม่ก็แหลก
เออ พับ จี เล่นเปิดร้อยยี่ได้อะ แม่ง Minecraft กระตุกมากอะ
เนี่ยไมค์ครับยี่สิบเฟรม
<laughs> ก็ไม่ได้เปิดอะไรเลยช้างไม่เยอะนะครับ ก็เปิดช้างปกติ
ปกติที่ว่านี่แขวน
ไม่ใช่อะ เปิดประมาณ แป๊บนึงดูก่อน เปิด เปิดช้างเหรอ ช้างประมาณ สิบสอง ช้างปกติไง มันบอกว่า สิบสอง ช้างคือแนะนำ
เล่นเล่นเดอร์ดิสแทนนี่เนี่ย เล่นดิสแทนที่เปิดยี่สิบ
สูงสุดของ Android ใช่ไหมล่ะ สอง อันนี้สูงสุดคือประมาณ สอง โอ้เสียงในเกมมันดังยังไง
มีมิตรภาพ
เสียงเกมมันดังมากเลยครับทุกคน
โอ้ยสติ๊กเยอะชิบหายเลย
เกมเป็นเกมที่หวาดระแวงนิดหน่อยนะครับ แบบว่า ปิดเสียงเล่นนี่คือถ้า creeper มาคือเราไม่รู้อะใช่ไหม ยกเว้นโทรศัพท์ที่มีระบบการสั่นไอ้ระบบสั่นเนี่ยโทรศัพท์ที่มีระบบสั่นเวลาขุดอะไรมันจะสั่นนะ
แบบ เรียบร้อยเลยอะ
แต่ iPad ไม่มีไงสั่นอะ คือแบบรู้แล้วรู้เลยนะครับปุ้ม
ไม่คือติดไว้ไง
ไม่ iPad มันไม่มีมอเตอร์สั่นเพื่อน
บืดบืดบืดเลย
iPad มันไม่มีมอเตอร์สั่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงเคยเห็นป่ะล่ะเวลาแบบว่ามีคนโทรมาเงี้ยมันไม่เคยสั่นเลยนะเว้ย iPad อะ แต่ในโทรศัพท์มันสั่นแต่ iPad ไม่สั่นทำไม iPad มันไม่มีมอเตอร์สั่นเพราะว่า มอเตอร์สั่นนิดเดียวอะ เครื่องเบลเลอร์อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมันจะสั่นยังไงวะ กืดๆเนี่ยเหรอ
เฮ้ย
วิ่งเสียงยิน
เชี่ยกูเจอหมู่บ้านว่ะ
จริงเหรอ
เจอหมู่บ้านว่ะเพื่อน
ยีเรารอดแล้วเว้ยคืนนี้นะครับทุกคน
เนี่ยอีลอนมัส
เพื่อนไปทางไหนมาเอ้ย
เพื่อนมึงอยู่มึงอยู่ไหนวะ
แป๊บแป๊บ
อยู่ไหนวะเพื่อน
เปิดพิกัดก่อน ลืมเปิดครับพี่น้อง เอ่อ อ่ะ พิกัดที่อะไร ไม่ตัดไม้สักนิดหน่อย โอ้มีดอกดอกดอกไม้ด้วย
เนี่ยกูเจอเหว
เออ
เดี๋ยวกูพาไปหมู่บ้าน
เฮ้ยเหวนี้กูเคยมานี่
มันอยู่ตรง
เหว
ทางไปหมู่บ้าน
เฮ้ย
ไม่มีเฮ้ย
มันเป็นหมู่บ้าน biome taiga ไม่ใช่หรอแบบเนี้ย
มีนี่ด้วย
เฮ้ยเบอร์รี่ก็มาอยู่ไม่
แต่เราอยู่ Birch Forest
เดี๋ยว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  Birch Forest ทำไมหมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้าน taiga อะ มาดูดิ อ๋อ หมู่บ้านอะจริงๆมันอยู่ biome taiga นี่เว้ย
ติดกันดิ
เนี่ยไบ biome เนี้ยมันอยู่กับ biome
อ๋อแต่มันติด
มันติดกัน มันติดกัน
Birch Forest
Forest อะ โอเคครับเดี๋ยวคืนนี้เราก็ เอ่อไป
หอมหอมจัดเอาเตียงมา
ไม่ไม่ไม่เรานอนหมู่บ้านนี่แหละแต่ว่าเผื่อเรา คืนนี้แย่ โอ้ ในคอมน่าสบายนะผมแล้วกูเดินเช้า
อ้าว
พรุ่งนี้คอมน่าจะซ่อมเสร็จแล้วนะครับแล้วผมเล่นในคอมให้ดู Mac ครับ Mac Mac โอ เอส ไม่ใช่คอมพิวเตอร์แต่อย่างใด มันก็คือคอมนั่นแหละแต่ผมเรียกมันก็เป็นแบบระบบ iOS อะ จะฮะ
มันเป็นมันเป็น เอ้ยโต๊ะคราฟเอาไปด้วยไอ้เหี้ยขี้เกียจคราฟว่ะ
อ้าวกูค้ามาแล้วอะ กูค้ามาแล้ว
เอาแล้วกูยังไม่
รอปิ้งนะครับรอปิ้งก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืม
เลย
มีไม่มีอาหารอยู่ เฮ้ยกูเลยกูไป
เหี้ยนี่ระวังนะไอ้เหี้ยไอ้รถโกเลมอ่ะ
เออดิ กลับมาที่สูงก่อน
มือไม่
กูขึ้นหลังคาเลยกูขึ้นหลังคาเลย กูขึ้นหลังคาบ้านเลย มีบันไดนี่ว่าโอ้แย่แล้ว อ่ะแล้วกูเลยไม่ได้กิน
น่าเศร้าเนอะที่นี่ไม่มีไอ้โกเลม
ฮะ จริงเหรอ
แต่กูยังไม่เห็นไอ้รถโกเลมสักตัว
กูว่ามีว่ะ มีดิหมู่บ้านใหญ่ขนาดนี้ มี เนี่ย กูไปตีมันกูไปตีมันโอ้ โอ้ กูด้วย
และไอ้เหี้ยมึงอ่ะ โดนมันเล่นแล้ว
แต่กลัวมันมา กูขึ้นที่สูงก่อน ส่องก่อนส่อง เดี๋ยวกูปากลัวไปปากลัวต้นไม้เนี่ย
ไหนวะ โอ้ยโอ้ยมีจริง ไอ้ทำไมมันยืน เอ เอฟ เค อ่ะ
มันติดเปล่ามันบั๊กเปล่า
เฮ้ยมันมองหน้ามึง เออมันบล็อกมันเดินไปไหนไม่ได้มองหน้ามึงอยู่อ่ะ เรียบร้อยแล้ว
<laughs> มึงแค่อะไรกูอ่ะมึงแค่อะไรกู มองหน้ากูอยู่
ที่มี stone cutter
มันมาหากูแล้ว มาหากูแล้วเพื่อนมาหากูแล้ว เพื่อน มาหากูแล้ว
โดนแล้วเพื่อน ทำใจ
มันตีกูไม่ถึงไง ประเด็นคืออยู่ตรงบนต้นไม้
มีเพชรด้วยเหี้ยมีเพชรกับ obsidian อยู่ในกล่องไอ้สัตว์
มีอะไรนะ
เจอดาบเหล็ก
จริงเหรอ ขอกูหน่อยดิ กูจะไปตี
ที่มีเพชรสองก้อนดาบเหล็กสองอัน obsidian อีกสิบ
เฮ้ย สร้างประตูได้ดิ
ทองอีกสามแล้วก็ ก่อนก่อนเหล็กอีกสองชิ้นมึงเอาอันไหน กางเกงหรือเสื้อเพื่อน
กูเอา กางเกงก่อนเฮีย มึงตามกูไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันตามล่ามึงอ่ะ มึงต้องรีบจัดการมันด่วนๆเลย
เฮ้ยแม่งมึงเป็นโรคอะไรวะมึงตีมันได้ไหนดิ คือมันมองหน้ากูแต่มันไม่ มันไม่โกรธมึงไง
เหี้ย
มึงลองตีมันดิ มันไม่ตีเลยมึงอ่ะ
ไอ้มึงตีไอ้มึงตีมันได้นะตรงเนี้ย
มึงตีมึงดิ มึงตี
ให้กูเอาดาบให้ไหมกูจะได้ตีมันดาบให้
มึงตีมันได้หน่อยดิ
แป๊บหนึ่งกู
กูจะต่อ กูจะลงไปยังไง กูไม่กล้าลงไงประเด็นมัน มันมองหน้ากูแบบแบบเหี้ยๆเลยอะ
เดี๋ยวล่อล่อมันตรงกูก่อน กูจะได้ต่อบล็อกขึ้นไป ไอ้แอนติโมไฟเนี่ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงตีมันได้ตีมันได้ตรงเนี้ย ตรงนี้มึงตีมันได้เพื่อน เออ
พังเลย
ใส่ขามึงเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยจะมืดแล้วจะมืดแล้ว
มีดาบก่อนมีดาบก่อน คิดที่คอดีกว่า โอ้ยมาดิ เย้ เออเหล็กตีไปเข้าบ้านเข้าบ้าน เราต้อง
ไปไป
คืนนี้เราอาจ
ไปที่นอนกัน
อาจจะไม่นอนดีกว่าตื่นเต้นตื่นเต้น เฮ้ยเชี่ยหิว
มึงทำอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยขอ ขอไอ้เฟซ
บ้านหลังนี้แล้วกัน
โอ้ย
เอ้ยบ้านหลังเนี้ยบ้านหลังเนี้ย
นอนละบ๊ายบาย
เพื่อนบ้านหลังนี้ดีกว่า กูบอกว่าบ้านหลังนี้
มันคิดอะไรนะไอ้
กูบอกว่าบ้านหลังนี้กูบอกว่าบ้านหลังนี้
โดนแน่
มึงเคยเห็นซอมบี้พังประตูไหม มึงเคยเห็นไหม
เอาเตียงกูมา
เคยเห็นปะ
เตียงกูอยู่นี่ เห็นว่ากูนอนละ
เดี๋ยวกูเอาไปปิ้งก่อน
ไอ้ไปไหนอ่ะ
ไปปิ้งของเพื่อน มันมีเสียง Enderman กับ ซอมบวยหัวบี้
มาใหม่วะ
ซอมบี้มามึงเข้าบ้านเลยนะ มึงเข้าบ้านไปก่อน เปิดประตูไว้
ไอ้เหี้ยแล้ว
ฮะ
กูไปนอนรอละ
นอนเลยเพื่อน
รอแล้วไอ้เหี้ย มาดิ
Enderman ถือทอเอ้ยใช่ถือ สับเอ้ยใช่ถือฟักทอง โอตัวอีไอ
ไม่มีวิลเลจเจอร์มานอนไอ้เหี้ย
มึงตีมันเลย
และ
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ เข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเข้าบ้าน
ขึ้นมาถึงนี้เลย
มาเข้าบ้านเร็วเร็วเร็ว อย่าเปิดประตูนะห้ามเปิด
นอนดิ กูมีดาบ
ไม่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 ต้องตีไม่ต้องตี มึงจะซื้อมึงจะเจอกับประสบการณ์ที่แน่จริง
Well, it's something like a Monday or maybe like a Tuesday. Really, I don't even know.
ว้า
Yeah, I went and tried to tell her that I love her, and she told me you can find your way to the friend zone.
ว
It's whatever. I don't even care anymore.
โม่กูตาย
I just really want to be alone. My best friend keep on blowing up my phone trying to ask me if I'm good, man.
โอ
What do you really think?
้
I mean, really, if I'm trying to be real, then I already know what it is.
ฮัลโห ล
The best thing you could ever would wish for at the best time of the year.
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โม
National Friends Day.
ฮัลโหล อ้าว
Uh, I'm as green as I wanna be. Cruising through the late night shifts on a jet ski, blowing out.
ทำไมเน็ตเป็นไรอะ เน็ตก็ ดีนี่
กู หยุดไอ้เหี้ย
Blowing smoke out my head, it's fine.
เมื่อกี้แม่
I don't even know the time.
ง กู ตายอะ
I don't really know the feel. She don't even know what's up. Tell her, tell me how you really feel. But
กู
she don't really give a damn.
กูไปเก็บของ ก่อน
Still tell me take her hand. Why we even turning up? You remember what the day is? Yeah.
กูไม่ได้เล่นจาว่าไงกู กด อี เอส ซี นะเรียบร้อยเลย
National Friends Day. Yeah.
เอาเป็น เอฟ สี่ เลย
National F R I E N D S.
เอ
National Friends Day.
อกูจะไปยังไงอะ
Yeah.
เก็บของกูไว้หน่อย
Is it really who we are? Is it really who I am? Is it really who you? Is it really about the green squares dumb?
โอ๊ยกู ตายกูตายกูตาย
I don't even wanna talk. I don't even wanna text.
เฮ้ย
I just really want your best.
กูเจอหมู่บ้านแล้ว
Something more but nothing less. All the stuff come from the chest, so I keep a
นอนก่อน เร็วเดี๋ยวนี้เลย
โอ้
vest on. Trying to keep me in the zone. Man, I feel so home alone.
ไม่ต้องเก็บ แล้วช่างแม่ง
กูโดน
So my heart is hella broken, but I swear I play it
นอนเลย
ระเบิด
cool. Love the party, love the fuck. Swear I'm looking like a Fool.
อะ
Well,
โดนระเบิด creeper เมื่อ
whatever.
กี้ไอ้
I'ma do my own, yeah, yeah. Hey, swear I'm about to ghost, yeah, yeah.
ของกู
But I'm still here,
แม่งกูตาย
cause
เพื่อนกูเก็บแล้วกูเก็บแล้วกูเดี๋ยวกูเอาให้ก่อน
it's National French Day.
โอเคโอเคโอเค
โอ้โหหาแล้วอ่ะ
National F R I E N
เอ้ยไม่ใช่เนื้อแกะสุกเพื่อน
มันถัง
เนื้อแกะสุกเนื้อ แกะสุก
National French Day. F R N D French again.
อ่า
F R N D, tell me what
เอาดาบเหล็กไปด้วยไอ้สัตว์
นี่
เดี๋ยวผมตีมึงอ่ะ
F R N D, do I know?
ที่เหลือก็มีแต่ข้อ
F R N D, F R
ที่เหลือก็ไม่มี
เออ
N D, F R N D,
เดี๋ยวกูไปเก็บก่อนแม่งโดนระเบิดแม่งเต็มที่เลยเฮีย
French.
ว่าเราต้อง renovate แล้วว่ะกระต๊อบเฮียเนี่ย
แม่งตายเลยกู
เชี่ยมันอยู่ได้อยู่เอ๊ะเอ๊ะเราขุดเหมืองเลยเปล่า
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เอเอ what's in your head อ้าอ้าด้วย
เดี๋ยวโดนเล่นอะไร
ซอมบี้ติดไฟสัตว์ตีกู
ระเบิดไม่มีฟองเหรอ
สุนัขจิ้งจอกอะไรกันกูสุนัขจิ้งจอกอะไรกันกู
แวอะไรอ่ะไอ้ยังมันติดพิษอ่ะ
อย่ากัดกูนะอย่ากัดกู
มีโคตรเยอะเลยไอ้เหี้ยมี creeper ด้วย
ฮะเฮ้ย
ตาม
Yeah เฮ้ย
มันมีอีกตัวนึงอ่ะมีตัวอยู่แถวบ้านเราอ่ะอยู่นะอ้ายลงนะอ้ายกูเสียเอ้ยเจอแล้ว
มากูรอเองเว้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ต่อหน้าเลย
โอ้โอ้ my god
เฮ้ยฐานว่ะ
โอ้ว้าว
ของแม่ง
บุชม yeah
ดาบหินกูมีดาบหินว่ะ
เฮ้ยด่ากูเปล่าแต่ต้องการโต๊ะค้ามาโต๊ะค้ากู
เหี้ยตกบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมันมีกล่องข้างบนด้วยวะ
ลือตกบ้านนี่อ่ะกูวางไว้ให้ว่า
แต่ขาวบาลี
ในพื้นที่คุ้มค่าไง
ฮะ
เรา เราใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าเลย
มึงเอามึงเอามีดาบเด็กไปอีกอันหนึ่งอะ มีสองอัน เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมีดาบ
มีดาบเหล็กสองอัน
มึงไม่มีดาบเหล็กเหรอ
เหี้ยเนี่ยดาบเหล็กของอันนึงเชื่อ
ไม่กูมีสองอันหนึ่งสอง
เออ ลุงเช่าดาบหินไอ้ทุกอย่าง
กูมีมีดาบเหล็กสองอัน กูค้ามาเกิน
มึงจะเอาไปมึงลองเก็บไว้ลองเก็บไว้
กูนึกว่ามึงไม่มีไงกูเห็นมึงเอามีดาบเหล็กให้กู
เหี้ยกูมีอันเดียว
แม่ง
เนี่ยอะไรกัน
ไปขุดถ่านกันดีกว่าครับทุกคน
เก็บของมีค่า
กูโดนบึ้มเลยเฮียโดนบึ้มเลย
เรากล่องหมด
แล้วเอาไปแค่ pickaxe แค่นั้นแหละแล้วกูตาย ระเบิด อัดตูดเลยอ่ะ แม่งเต็มที่เลยเฮีย จะตายอยู่แล้วจะตายให้ได้เลย
เรา เราต้องรีโนเวทบ้านหลังนี้แล้วไว้
ให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมใช่ไหม ได้ได้ เฮ้ย
แล้วจะมากูอังว่าทำไม
<laughs>
อย่า
กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
อย่า อย่า อย่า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 มึงแดกข้าวก่อน
เผาอยู่เผาอยู่เพื่อน
นี่กูมีไก่อันหนึ่ง
เร็วดิวะ เร็วดิ
ไก่ไก่กูเพื่อนอย่าอย่าอย่า
เร็วดิ เฮ้ยโทษโทษโทษ อย่าตีกูกูมีหัวใจเดียวกูมีหัวใจเดียว
กูมีดาบเหล็กนะ ไก่กูไก่กูอย่า ไอ้เหี้ยขโมยไก่
ฮัลโหลมันหลุดอีกแล้วเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล เรียบร้อยครับหลุดอีกแล้วเหรอครับเนี่ยฮัลโหล แม่งเป็นไรมันหลุดเกมบ่อยจังเลย อืม ทุกคนดูนี่สิครับอืม ทุกคนดูสิครับน่ากินมากเลยครับทุกคน ทำไมเอาเกมมาไหม
ไอ้กูหลุดดิสไอ้ หลุด Discord กูก็เลยต้องไปเข้าใหม่
เออ โอ้โห โห กูนึกว่าโทรศัพท์กูไม่ดี เดี๋ยวกูไปตั้งค่าก่อน ไอโฟนมันตั้งค่า Discord ยังไงวะ ต้องหาแอป Discord นั่นเหรอ
มึงใช้ Android
ไม่ไม่ใช่ Android เพื่อน
มึงใช้ Android ไม่ใช่หรอ
ไม่ไม่ไม่ใน iPad ใน iPad กูตั้งค่ายังไงตั้งค่า
ไอ iPad Air รุ่น ไอ iPad อากาศรุ่นที่ห้าของนาย
อืม iPad Pro เอ็ม ทรี ก่อนใครในโลกนี้อะหยอกหยอกหยอก iPad Air ที่ห้า เอ้าใครเก็บน้ำหมูมึงอะ
ถ้ากูเอง
อ่ะมึงเข้ามาแล้วเหรอ
เออ
อืม แบ่งสักอันได้ไหม
เออขุดเหมืองหรือเปล่า
ไก่ของใครไม่รู้อร่อยจัง
กูลงเหมืองแล้ว
เนี่ยเนี่ยเหมืองเนี่ยเหมืองเนี่ย
กูไม่อยู่แล้ว
เหมืองเนี่ยเหมืองเนี่ยมีฐานเนี่ย
โอ้ยเชี่ยไม่มีลูกซอมบี้ไอ้สัตว์
ฮะ
ไอ้ลูกซอมบี้ไอ้เหี้ย
อะไรนะ
ลูกซอมบี้ติดไฟ ไอ้เหี้ยลูกซอมบี้ติดไฟไอ้สัตว์
ไหนวะ
ไล่ฆ่ากู
โอ้ย โอ้ย
นี่อันตรายนะเว้ยเพื่อน
Creeper ออกแมน
เหี้ยมีแมงมุมด้วย
ทรันทรา
เหี้ยโอ้กูใกล้ตายแล้ว กูกูขออยู่นิ่งๆสักพักนึง
มีมี biome ที่มีเอสโตอยู่อ่ะ creeper มา biome ที่เอสโตอยู่อ่ะคือ biome อะไรนะวะ
ไอ้ที่อะไรอยู่ในนี้วะเนี่ย
biome อะไรวะ
โอ้ยเหี้ย creeper
biome อะไร
แล้วเคปะ
Lush Cave ถูกต้อง ไป
ตาย
biome Lush Cave เห็นไหมเห็นไหม โอ้โหตัวแรงเลยตัวตึงเลยเฮีย
เหี้ยมี skeleton สัตว์
skeleton skeleton
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเราขุดเราขุดก่อนไหมล่ะเดี๋ยวเราค่อยมาข้ามกันไอ้เหี้ยเราเราไปขุดเหมืองใต้บ้านเราก่อน
ไปไปไป ขึ้นอย่างไรนะ
เหี้ยต้องทำเหมือง beginner ก่อน
ต้องทำแบบ basic ก่อน เราจะไม่เหมาะแบบนี้ไง ตาย ทางเดิน
เหี้ยแม่งโคตรเถื่อนอะ
<laughs> เราไม่มีท็อตเลยเอ้ยน้องหมา โอ้ โอ้ มึงช่วยกูด้วย กูไม่ได้ทำอะไรผิด
แล้วมึงโดนเล่นเหรอ มึงโดนเล่นเหรอวะ
กูไม่ได้ทำอะไรผิดเพื่อน ช่วยกูด้วย เร็วๆมันอยู่หน้าบ้านเลย
ฮะ
มันอยู่หน้าบ้านมันอยู่ตรงประตูเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวเหี้ย ชิบหายละ
แล้วกูก็อยู่ในบ้านไง
เชี่ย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  มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนไอ้เหี้ย
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
รอก่อน เอาชีพ เดี๋ยวหมากดมึงอะนะ
เออ
ไปไปหมาโง่
เฮ้ยใช่ใช่ใช่ไปดิโอ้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 
นั่นนี่ ไอ้ควายอะ ฆ่ามันให้
ฮ่า ฮ่าฮ่า
เดี๋ยวมันตายละไอ้เหี้ย โอ้
โอ้ my god มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวมันจะมืดแล้วนอนก่อนนอนก่อน เหมือนจะเป็นเหมือนเมื่อวานไอ้เหี้ยอยู่ดีก็ตายอ่ะ
แป๊บนึง บึ้มบึ้ม
หายไปแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปปิ้งขนมปังก่อน
บึ้มบั้มอ่ะ
ปิ้งขนมปัง ปิ้งไม่ใช่ปิ้งโปเปโป้โปเปโป้
ระวังระวังนะ
มาปิดคลิปกันเลย ไปปิดคลิปกัน
อืม
มาปิดคลิปกันก่อนแป๊บนึง เออ ไปปิดคลิปกันทุกคน
เหี้ยอะไรยืนยืนที่อยู่หน้าบ้านเหรอวะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไปแล้วนะครับก็ขอโอ้โอ้ยโอ้ยเลือดเลือดหัวใจเดียว
หมดตรงไหน โอ๊ย ขอโทษขอโทษ
โอเคครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ครับ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ทำเกม Minecraft นะครับและ พับจี นะครับ วันนี้ผมอัดสองคลิปเลยนะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับ บ๊ายบาย บอกบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย